ไอ้คำว่าทหารการเมืองเนี่ยผมถามว่าถ้านักการเมืองมันไม่เปิดประตูให้ไอ้ทหารพวกนี้มันจะเข้าไปได้ไหมแต่ส่วนใหญ่นักการเมืองชอบคิดว่าเอาทหารมาเป็นกุนซือเพื่อจะปราบประหารในกองทัพซึ่งจริงแล้วคุณโง่ทหารการเมืองทั้งหลายที่เข้าไปยุ่งกับนักการเมืองส่วนมากคือพวกที่ล้มเหลวในกองทัพ
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ผมเนี่ยไม่ชอบการรัฐประหาร คุณรู้ว่าเวลารัฐประหารทีเนี่ย มันจะมีนายทุนเนี่ยมาสนับสนุนเงินเยอะแยะ และสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณไปรับเงินมันเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ต้องทำตามนายทุนแล้วประเทศก็ย่อยยับแล้วก็ผมสังเวชใจก็คือเปลี่ยนมือจากนักการเมืองชั่วมาเป็นทหารเลวประเทศเราถึงวนอยู่แบบนี้ไง ผมมาเล่นการเมืองเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตคอร์รัปชันวิกฤตความมั่นคงเราเนี่ยจะต้องได้เป็นรัฐบาลที่ได้เสียงข้างมากผมเป็นรัฐบาลถ้าผมไม่ทำคุณว่าผมอยู่ได้ไหมผมก็ต้องโดนไล่เหมือนหมาอยู่ดี ผมดูว่าถ้าประชาชนเลือกผมเสียงของเสียงผมเลิกเพราะแสดงว่าที่ผมทำมาหมด ล้มเหลว
เนี่ยในฐานะลูกหลานคนจีนพ้นทะเลอยู่บางกอกน้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ชีวิตในโรงหล่ออะไรเงี้ยมัน
ครับ ครับ
มันช่วยหล่อหลอมอะไรที่ทำให้เป็นพลเอกรังษี
ผมเนี่ยเป็นลูกชายคนโตซึ่งธรรมเนียมคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยคือเขาจะเอาลูกชายคนโตเนี่ยเป็นหลักในการสืบทอดนะครับธุรกิจของตระกูลผมโดนฝึกตั้งแต่เก้าขวบเพราะตอนนั้นพ่อผมเนี่ยนอกจากจะมีโรงงานหล่อพระพุทธรูปแล้วพ่อผมยังเป็น คนที่รับซื้อขายฝากที่ดินรายใหญ่ในฝั่งธนแล้วก็พ่อผมเนี่ยส่วนมากก็จะได้หุ้นจองส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นของธนาคารแล้วก็มีกิจการบ้านเช่ามีกิจการรับฝากจอดรถแล้วก็มีการทำธุรกิจอีกหลายอย่างซึ่งผมเนี่ยก็ได้รับรู้แล้วก็ผมเนี่ยก็ต้องตามพ่อผมไป นะผมขึ้นไปกรมที่ดินเนี่ยตั้งแต่ผมอายุสิบ สิบเอ็ด สิบสองขวบอะผมเข้าไปธนาคารเนี่ยไปแทนพ่อผมเนี่ยตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่เลยแม้กระทั่งผมเข้าไปเรียนโรงเรียนทหารแล้วเนี่ย เวลาเสาร์อาทิตย์ผมก็ต้องมาช่วยงานที่บ้านแล้วมีอะไรพ่อผมก็จะเรียกผมมาบอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยบ้านเราเนี่ยรับซื้อขายฝากที่อยู่บริเวณนี้ นะบ้านเราเนี่ยไปซื้อหุ้นตัวไหนอยู่ อ้าวบางทีพ่อผมก็ไปซื้อทองคำแท่งเพื่อเก็งกำไร แบบนี้มันก็เป็นธุรกิจทั่วไปแบบของคนยุคสมัยก่อน นะซึ่งผมก็ได้รับรู้ว่าไอ้การทำธุรกิจเนี่ยสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่กำไรขาดทุนเป็นหลัก แล้วก็เงินสดเนี่ยสำคัญมาก นะสมัยก่อนเขาไม่มีหรอกครับมาซื้อรถซื้อลามาผ่อนเงินศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรคนสมัยก่อนซื้อเงินสด ไม่มีก็ไม่ซื้อ นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยผมเชื่อว่าเราถูกเปลี่ยนค่านิยม ว่าต้องเป็นหนี้ถึงจะมีเครดิตซึ่งจริงแล้วผิดหมดแล้วสุดท้ายแล้ววันนี้มันออกฤทธิ์ เพราะหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือน หนี้ภาคธุรกิจมันพุ่งขึ้นจนเรียกว่าประเทศเราเข้าสู่สภาวะล้มละลายทางการคลังแล้วถ้าดูจากบัญชี นะซึ่งน่ากลัวมากนะแต่คนสมัยโบราณไม่มีคนสมัยโบราณเนี่ยคือเขาใช้แล้วเขาออมเขาเก็บแล้วพ่อผมเป็นคนฝึกผมให้ผมเป็นคนวิเคราะห์ผมก็ถูกให้วิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงหรือเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหกตุลาอะไรพวกนี้ผมโดนฝึกให้วิเคราะห์หมดผมก็เลยเอาง่ายๆแก่เกินเด็กอะนะเพราะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าผมนี่ทำไมถึงสามารถพูดเรื่องนี้เรื่องนู้นได้อะไรเนี่ยมันมีข้อมูล Data มันเข้าหัวผมเยอะมากนะครับแล้วมันเป็นข้อมูล Data ที่ไอเด็กเก้าขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบอย่างผมเนี่ยมันถูกฝึกมาคุณเข้าใจไหมอ่าผมถึงเป็นคนว่าผมทำอะไรผมชอบวิเคราะห์แล้วก็ผมก็ติดตามดูสถานการณ์แล้วผมก็ประเมินซึ่งมันก็เกี่ยวกับธุรกิจนะการทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์คุณต้องประเมินมีการวางแผนดำเนินการตามแผนแล้วถ้าไปไม่เป็นตามแผนคุณก็ต้องปรับแผนซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไปตรงอะไรชีวิตทหารก็เป็นอย่างนั้นมันต้องใช้อยู่ตรงนี้ทั้งนักธุรกิจทั้งทหารนะมันคล้ายกันน่ะแต่ไอ้ทหารเนี่ยมันทำสงครามแบบใช้อาวุธไอ้นักธุรกิจเนี่ยมันทำสงครามแบบว่าใช้มันสมองในยุคของผมตอนที่ผมตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่คอมมิวนิสต์เนี่ยกับประชาธิปไตยมันสู้กันแบบเขาเรียกสงครามเย็นแล้วมันแผ่กระซ่านมาที่เมืองไทยนะแล้ววันนั้นเองอ่ะเวียดนามใต้ก็แพ้เวียดนามเหนือแล้วเวียดนามเหนือก็ลุกเข้าลาวเข้าเขมรแล้วตามทฤษฎีโดมิโนของสหรัฐบอกว่าเราเนี่ยจะเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยสหรัฐถึงถอนตัวออกจากเวียดนามเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าแล้วปล่อยเราโดดเดี่ยวเดียวดายเพราะเขามองว่าถ้าเราไปมาเลเซียสิงคโปร์ก็เสร็จด้วยพม่าก็เสร็จด้วยผมก็เลยคิดว่าปู่ย่าตายายผมหนีตายมารอบนึงแล้วแล้วกว่าจะสร้างตัวได้นี่เอาง่ายๆว่าโคตรลำบากเรามาจากติดลบอ่ะผมก็ไม่อยากที่จะต้องอพยพไปประเทศอื่นอีกแล้วนะครับนะผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาถ้ามันเป็นภัยของคอมมิวนิสต์ซึ่งมันต้องสู้กันเนี่ยนะถ้าผมเป็นแค่ลูกพ่อค้าคนหนึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนทหารเนี่ยจะต้องมาเรียนโรงเรียนเตรียมทหารก่อนคุณเชื่อไหมผมไปซื้อใบสมัครผิดที่อ่ะคือคุณต้องไปสอบที่โรงเรียนเตรียมทหารผมก็ไปซื้อใบสมัครที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเลยคุณรู้อ่ะ
อ๋อข้ามขั้นเลย
อ่าเพราะเพราะผมไม่รู้ไงว่ามันต้องเรียนเตรียมทหารสองปี
ตอนตอนบอกที่บ้านว่าจะไม่รับต่อกิจการที่บ้านแล้ว
ไม่ใช่บอกผมไม่รับต่อผมบอกว่าผมเนี่ยจะไปเป็นทหารผมจะไปสอบในร้อยแม่ผมก็ด่ายับเยินอ่ะเพราะตอนนั้นภัยคอมมิวนิสต์การต่อสู้แรงจริงๆเพราะว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านเสด็จพระราชทานเพลิงศพที่วัดพระศรีทุกปีมันก็เป็นข่าวอ่ะใช่ไหมพ่อแม่ผมก็กลัวเขากลัวลูกไปตายอ่ะถูกไหมพอผมสอบเข้าไปได้นะฮะจนแม่ผมเนี่ยต่อรองผมนาทีสุดท้ายนะคือผมสอบรอบแรกผ่านนะตอนที่ผมจะไปสอบสัมภาษณ์เนี่ย คุณเชื่อไหมว่า แม่ผมเนี่ย เดินเข้ามาในห้องนอนผมตอนเที่ยงคืน แล้วมาปลุกผมแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปสอบรอบสอง เดี๋ยวแม่จะส่งมึงไปเรียน high school ที่สหรัฐแล้วจะเรียนถึงปริญญาเอกเลยก็ได้ผมก็บอกแม่ผมว่าผมไม่เอาผมจะไปสอบ นั่นแหละแล้วผมก็ไปสอบแล้วสุดท้ายก็ได้ตอนที่ผมอยู่เตรียมทหารปีแรกเนี่ยแม่ผมด่าทุกวันเลยเวลาผมเห็นแต่งเครื่องแบบเพราะว่าเขาก็กลัวลูกเขาตายเอาง่ายๆนะแต่ตอนหลังพอพอเริ่มขึ้นเตรียมทหารปีสองก็เริ่มเบาลงเลยเนี่ย
ย้อนกลับไปเรื่องทหารนิดนึงตลอดชีวิตราชการพลเอกรังษีมองย้อนกลับไปอะไรคือช่วงเวลาที่แบบ โมเมนต์ที่ภูมิใจที่สุด
ผมเนี่ยออกมาราชการเนี่ยถือว่าผมประสบความสำเร็จ นะฮะเพราะว่าคนจบโรงเรียนนายร้อยเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องทำได้สามอย่างคือหนึ่งเนี่ยคุณต้องเข้าเรียนโรงเรียนเสนาธิการ สองคุณต้องเป็นผู้บังคับกองพันสามเนี่ยคุณต้องเป็นนายพลคือบรรทัดฐานที่ว่าจบเรียนนายร้อยควรจะเป็นอย่างนี้ผมเองเนี่ยก็ ผ่านสามขั้นตอนนี้ก็คือหนึ่งเข้าโรงเรียนเสนาธิการ สองเนี่ยผมก็เป็นผู้บังคับกองพันทหารม้าสี่รักษาพระองค์ กองพันนี้เป็นกองพันรถถังการที่คุณจะบังคับเครื่องจักรเนี่ยในรถถังเนี่ยมีกำลังพลสี่คนเนี่ย คุณต้องเอาสี่คนเนี่ย แมทกันให้ได้เพื่อบังคับรถถังไปรบแล้วรบแล้วต้องชนะ ซึ่งมันยากมากนะ เพราะว่าในรถถังมันจะมีพลขับมีพลยิง พลยิงเป็นใหญ่พลบรรจุแล้วก็มีผู้ผู้ขับรถ ซึ่งสี่คนนี้มันจะต้องเป็นทีมแล้วคุณคิดดูนะรถถังกองพันหนึ่งมีห้าสิบสองคัน นี่ผมพูดถึงคันเดียวนะ แล้วฐานม้าเนี่ยมันมีแบ่งนะเป็นม้ารถถังม้าลาดตระเวนม้าบรรทุกยานเกราะซึ่งภารกิจก็ไม่เท่ากันปืนใหญ่อะมันก็มีทั้งปืนใหญ่อัตราจร ปืนใหญ่ ที่ตั้งยิงปกติอัตราจรคือเคลื่อนที่นี่คุณยังไม่รวมถึงเหล่าทหารราบซึ่งก็มีทั้งทหารราบเดินเท้าทหารราบยานยนต์ทหารราบยานยนต์ก็คือขึ้นรถบรรทุกไปเฉยๆกับทหารราบยานเกราะก็คือขึ้นรถ เอ พี ซี ที่เปิดลำท้ายแล้ววิ่งออกมา คุณว่าเยอะไหม เพราะนั้นไอ้ที่นักการเมืองบางคนไม่เข้าใจอาจจะมาคุมกลาโหมคุมนโยบายมึงจะคุมอะไร นะที่มึงไม่รู้ผมเองเป็นพลเอกเนี่ยผมยังรู้ไม่ครบทุกเหล่าเลยบางคนอ่ะไม่เรียนรอดอเลยทำเป็นปากเก่ง จะมาคุมกลาโหมมันยากเพราะว่ากองทัพเนี่ยมันเป็นองค์กรติดอาวุธแล้วเดิมพันมันคืออะไรฮะองค์กรเนี่ยมันปกป้องอธิปไตยของประเทศ ถ้าคุณอ่อนแอพัวไอ้ฮุนเซนมันวิ่งมาถึงกรุงเทพคุณทำไง ตื่นมาทหารเขมรแม่งเต็มกรุงเทพแล้วอ่ะจากความงี่เง่าของพวกคุณนะว่าไอ้ไม่ต้องไปซื้ออาวุธหรอกไม่มีสงครามไอ้นี่คือเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแต่ว่าอยากจะ อวดไอ้ปัญญาที่โง่เขลาออกมาคุณเข้าใจป่ะเราเนี่ยอันตรายนะถ้าเรามีนักการเมืองแบบนี้มันไม่ได้มาพัฒนาชาตินะมาทำให้ชาติล่มจม
ในความเห็นพลเอกรังษีความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพหรือกลาโหมมันควรควรจะเป็นยังไงฮะ
คือแบบนี้ถ้าคุณไม่เข้ามายุ่งนะ ไม่เข้ามาแทรกแซงเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายไม่มายุ่งเรื่องแล้วก็ฟังว่าเออเขาซื้อเพราะอะไรเออถ้ามันโกงอ่ะมันไปตัดคอไอ้ทหารคนไหนที่แม่งแดกค่าคอมมิชชั่นนั่นแหละคุณอยู่กันได้ แล้วถ้าคุณก็อย่าไปโกงให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอ่ะ คือผมบอกให้ไอ้การรัฐประหารทุกครั้งเนี่ยมันเกิดจากไอ้รัฐบาลนี่แหละเป็นคนเกิดมันไม่มีหรอกไอ้ผบทบไหนที่แบบมาเป็นแล้ว เดี๋ยวกูจะยึดอำนาจอะไรเนี่ยไอ้นั่นมันบ้า ไอ้การทำอ่ะมันมีเหตุจำเป็นทุกครั้งอ่ะเพราะผมอยู่ในการรัฐประหารมาประมาณ หกเจ็ด ครั้งเบื้องหลังเบื้องลึกอ่ะ มันชั่วร้ายกว่าที่พวกคุณเห็นเห็นเป็นข่าว การยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่ายนะมีการรัฐประหารในประเทศนี้ยี่สิบสี่ครั้งเนี่ยสำเร็จสิบสามไม่สำเร็จสิบเอ็ดนะสถิติเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบเลยนะแล้วคุณว่าเสียงว่าล่ะแล้วแม่งถ้าแพ้กบฏนะประหารชีวิตนะ
พลเอกรังษีคิดยังไงมีบางฝ่ายเขาพยายามแยกแยะทหารทหารอาชีพกับทหารการเมือง
ไม่ไอ้คำว่าทหารการเมืองเนี่ยผมถามว่าถ้านักการเมืองมันไม่เปิดประตูให้ไอ้ทหารพวกนี้มันจะเข้าไปได้ไหมมันคนละเวอยู่แล้วอ่ะแต่ส่วนใหญ่นักการเมืองชอบคิดว่าเอาทหารมาเป็นกุนซือเพื่อจะปราบประหารในกองทัพซึ่งจริงแล้วคุณโง่คุณควรจะคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเขาให้รู้เรื่อง แล้วก็คุยเรื่องงานเรื่องการเรื่องนโยบายเรื่องเรื่องการป้องกันประเทศเป็นหลักทหารการเมืองทั้งหลายที่เข้าไปยุ่งกับนักการเมืองส่วนมากคือพวกที่ล้มเหลวในกองทัพ ก็คือรู้อยู่แล้วว่าอยู่ในกองทัพไม่เจริญก็เลยคิดว่าจะไปพึ่งนักการเมืองเพื่อจะให้นักการเมืองช่วยให้มาเจริญกลับมาเจริญในกองทัพไง มีแค่นั้นแหละ
ถ้าถ้าเป็นชื่อองค์กรเนี่ยอย่างเช่นคสชรอบล่าสุดถือเป็นทหารอาชีพหรือทหารการเมืองในมุมมองพลเอกรังษี
คือแบบนี้ในช่วงที่ทำคสชเนี่ย ทหารอาชีพ แล้วเหตุที่ทำคุณก็รู้ประเทศมันไปต่อไม่ได้จริงๆตอนนั้น แต่ตอนหลังพอยึดอำนาจเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมาเป็นรัฐบาลแล้วแล้วมาตั้งพรรคการเมืองต่อเนี่ยไอ้นี่คือทหารการเมืองแล้วคุณต้องดูว่าช่วงระยะเวลามันคนละเงื่อนไขนะ ถ้าถ้าตอนที่เป็นคสชแล้วเขาเขารัฐประหารแล้วแล้วเขามาเป็นรัฐบาลอันนั้นก็คือต่อเนื่องมาถูกไหมฮะจากการรัฐประหาร แต่คราวนี้ พอคุณรัฐประหารเสร็จแล้วคุณจะสืบทอดอำนาจอ่ะ อันนี้ไม่ควร
แล้วชีวิตการเป็นทหารม้า รถถังหล่อหลอมสร้างพลเอกรังษีปัจจุบันยังไงบ้าง
คือแบบนี้ผมโชคดีแบบนี้ ผมได้อยู่ในสอง part part แรกเนี่ยผมรู้เรื่องธุรกิจที่ค่อนข้างลึกซึ้งเพราะว่าพ่อแม่ผมถ่ายทอดตรงๆเขาไม่มีกักวิชา ส่วนตอนผมเป็นทหารม้าเนี่ยผมมารู้เรื่องความมั่นคง ผมมารู้เรื่องว่าเหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ย เรื่องที่มันหักล้างโกงกันเนี่ยผมรู้เยอะ เพราะว่ามพันสี่เนี่ยมันเป็นหน่วยที่อยู่ในกรุงเทพการรัฐประหารทุกครั้งมพันสี่รู้ล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เพราะเขาต้องให้เต็มกำลัง นะเพื่อไปยึดสถานีโทรทัศน์อะไรก็เหมือนที่เราเคยเห็นนะฮะ เราก็รู้เรื่องหนาบางเยอะมากว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไร ใครหักหลังใครใครขี้โกง นะใครเป็นต้นเหตุแห่งความชิบหายรอบนี้เรารู้หมดอ่ะ เพราะนั้นมันก็ทำให้ผมมีประสบการณ์ทั้งด้านธุรกิจประสบการณ์ด้าน ทหารด้านการเมืองมันผูกพันกันหมดอ่ะ แต่อันนี้คุณคุณจะรู้เนี่ยคุณรู้เรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแต่ผมเนี่ยเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์แบบเนี้ยผมรู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือผมเนี่ยผมพูดจริงๆนะผมเนี่ยไม่ชอบการรัฐประหาร เหตุผลของผมคืออะไรคุณรู้ป่ะ คุณรู้ว่าเวลารัฐประหารทีเนี่ย มันจะมีนายทุนเนี่ยมาสนับสนุนเงินเยอะแยะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณไปรับเงินมันเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ต้องทำตามนายทุน มีแค่นั้นนะ แล้วประเทศก็ย่อยยับ
ทุกครั้งเลยใช่ไหมครับไม่มีครั้งไหนที่ยกเว้นบ้าง
เอาว่ามันจะเป็นแบบนี้เราอย่าไประบุว่าครั้งไหนกันแต่ว่าเห็นแล้วผมสังเวชใจก็คือเปลี่ยนมือจากไอ้นักการเมืองชั่วมาเป็นทหารเลวประเทศเราถึงวนอยู่แบบนี้ไงแต่คราวนี้ไอ้การที่ผมมาเล่นการเมืองเนี่ยที่ผมเล่าไปหลายรายการแล้ว คือหลังจากที่ผมเกษียณมาแล้วเนี่ยมีผู้ใหญ่ที่ผมเคารพคนหนึ่งก็ต่างคนต่างว่างอ่ะก็เชิญผมไปคุยท่านก็เอ่ยขึ้นมาบอกให้รังสีประเทศแม่งไปต่อไม่รอดว่ะแล้วแล้วสุดท้ายท่านก็ถามผมบอกว่าเฮ้ยมึงสนใจเล่นการเมืองไหมผมบอกทำไมอ่ะไอ้อายุเนี้ยมึงต้องเข้าไปเพราะการเมืองเป็นคนกำหนดนโยบายหรือแก้ไขปัญหาประเทศเพราะเขาก็บอกว่าไอ้ปฏิวัติเหี้ยออกมาที่ผ่านมาก็ล้มเหลวแล้วก็เสือกทำให้เสียหายหนักกว่าเดิมอีกสักสองอาทิตย์อ่ะ อยู่ดีไอ้กลุ่มเส้นด้ายเนี่ยไอ้พรรคเส้นด้ายเนี่ยมันก็ติดต่อผมมา แต่ผมรู้จักเขาก่อนเพราะผมเคยร่วมทำเรื่องจิตอาสาเขาตอนผมเป็นผอช่องผมตัดสินใจสามสิบนาที แต่ผมบอกว่ามึงต้องไปเปลี่ยนชื่อมันก็ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อบอกหนึ่งพรรคมึงไม่ work ไอ้พรรคเส้นด้ายเนี่ยคนแม่งเลือกประมาณหมื่นคนเอง สองเนี่ยวิกฤตใหญ่จากนี้ไปคือวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะนั้นมึงไปตั้งให้ให้มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจอ่ะนั่นแล้วมันก็ตั้งมาสามชื่อแล้วก็มีชื่อพรรคเศรษฐกิจผมก็เลือกพรรคเนี้ยชื่อเนี้ยแล้วเราก็ทำทำการประชุมเพื่อเปลี่ยนชื่อพรรคแล้วก็เปลี่ยนตัวคณะบริหารพรรค ตอนเดือนเมษายนก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ที่มาที่ไปซึ่งพรรคนี้มันก็เริ่มต้นจากศูนย์เลยอ่ะมันมีแค่สาขาพรรคแต่ตัวแทนพรรคนี่มีแค่สองจังหวัด
มีคนวิเคราะห์จริงๆกึ่งแซวแหละว่าพรรคชื่อพรรคเศรษฐกิจแต่พูดนโยบายเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ไม่ได้เยอะมากอ่ะอยากให้พลเอกรังษีขายหน่อยว่านโยบายเศรษฐกิจในมุมพรรคเศรษฐกิจ
ครับคือแบบนี้ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดสงครามไทยเขมร แล้วส่วนมากพิธีกรก็ผมเป็นทหารเขาก็พูดถามผมในเรื่องเขมรแล้วมันยังไม่อยู่โหมดเลือกตั้งถูกป่ะแต่หลังจากที่มีการยุบสภาเนี่ยคนถามผมเรื่องนี้เยอะนะซึ่งผมก็จะสรุปง่ายๆนะคือวิกฤตประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่สามวิกฤตตอนนี้หนักๆเลยนะหนึ่งวิกฤต เศรษฐกิจ สองเนี่ยวิกฤตคอร์รัปชัน หรือฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยสามคือวิกฤตความมั่นคง วันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย มีหนี้สามก้อนใหญ่ๆหนึ่งคือหนี้สาธารณะ หรือหนี้รัฐบาลเนี่ย สิบสองจุดหก ล้านล้านสองหนี้ครัวเรือนหรือหนี้ประชาชนเนี่ย สิบหกจุดสี่ ล้านล้าน สามเนี่ย หนี้นักธุรกิจเนี่ยจากปีแล้วสิบแปดล้านล้านปีนี้ยี่สิบห้าล้านล้านขึ้นมาอีกเจ็ดล้านล้านคุณรู้ป่ะ เพราะนั้นรวมกันสามก้อนเนี่ยห้าสิบห้าล้านล้านบาทถ้าเทียบกับ จี ดี พี เราเอาเราบอก จี ดี พี เราประมาณสิบแปดแต่จริงๆแล้วผมว่าไม่ถึงอ่ะ อ่ะก็ประมาณสามเท่ากว่า ของ จี ดี พี นะผมประเมินไว้ สามจุดห้า เท่า ถ้าเทียบกับงบประมาณแผ่นดินเนี่ยคุณทำงบประมาณแผ่นดิน สามจุดเจ็ด ถ้าเทียบแล้วก็ประมาณสิบเจ็ดเท่าของ จี ดี พี ไอ้นี่ห้าสิบห้าล้านล้าน คุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้ไหมนี่ขนาดนี้ถ้าคุณทำธุรกิจถ้ากับประเทศเนี้ยล้มละลายทางการคลังแล้วผมก็เลยคิดนโยบายสองข้อใหญ่ๆซึ่งผมเชื่อว่าแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งผมทำโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งถามว่าไอ้โครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยสำคัญแค่ไหน สำคัญมากอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของจีน ในเรื่องการขนส่งทางราง ก็คือเขาเรียกว่าอีต้าอีลู่ภาษาจีนถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ one belt one road ถ้าเป็นภาษาไทยก็หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ซึ่งตอนนี้รถไฟเส้นนี้มันถึงเวียงจันทร์แล้วผมก็มีแผนต่อว่าผมจะลากจากเวียงจันทร์เข้าหนองคายเป็นเฟสแรกสิ่งที่ตามมาคืออะไรคุณสามารถใช้รถไฟนี้ได้ทั้งเส้นถูกไหม ที่ไปถึงจีนเลยแต่ผมไม่หยุดแค่นั้นจากหนองคายผมจะลากเข้ากรุงเทพ จากกรุงเทพผมจะลากไปตะวันตกคือไปที่เมืองกาญ เพื่อที่จะไปเชื่อมกับ ท่าเรือทวาย จากเชียงรายลงมาเชียงใหม่ผมจะเข้าที่จังหวัดตาก เพื่อเตรียมที่จะต่อกับรถไฟความเร็วสูงในอนาคตที่ถ้าพม่าเขาฟ้างคือเราออกเมียวดี วิ่งไปพม่าทะลุอินเดีย จากอินเดียจีนเขามีแผนแล้วเขาจะเข้าตะวันออกกลางจากกรุงเทพไปฉีกด้านตะวันออกก็คือชลบุรีระยองจันทร์แล้วก็ไปเขตระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกของเราคือ อี อี ซี จากนั้นดิ่งลงใต้เพื่อไปเชื่อมกับรถไฟมาเลเซียซึ่งรถไฟมาเลเซียเสร็จแล้วไฟความเร็วสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำตัวนี้ได้อะไรเกิดขึ้นเราจะเป็นศูนย์กลางคนและสินค้าทางรางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะเราอยู่ศูนย์กลางถูกไหมครับแล้วโครงการนี้มันไม่ใช่เฉพาะอารางรถไฟมา ผมกำหนดเป็นนิคมการเกษตร นิคมอุตสาหกรรมสองข้างทางรถไฟ ถามว่านิคมเกษตรคืออะไรสมมติว่ารถไฟเส้นนี้ผ่านนาข้าวก็เป็นนิคมเกษตรข้าวผ่านทุเรียนก็เป็นนิคมเกษตรทุเรียนผ่านอ้อยก็เป็นนิคมเกษตรอ้อยผ่านมันสำปะหลังก็เป็นนิคมมันสำปะหลังผ่านยางพาราก็เป็นนิคมเกษตรยางพาราถามว่าในนิคมเกษตรผมจะทำอะไรบ้างถ้าผมเป็นรัฐบาลหนึ่งโรงงานปุ๋ย แม้ว่าเป็นโรงงานปุ๋ยที่ทำธุรกิจอยู่แล้วคุณต้องมาเป็นสมาชิกกับนิคมสองศูนย์โดรนโดรนที่บินเนี่ยโรยยาฆ่าแมลงโรยปุ๋ยเนี่ย รัฐบาลเป็นคนจัดตั้งศูนย์โดรนให้เกษตรกรเช่าเกษตรกรได้ไม่ต้องซื้อถูกไหมฮะ เป็นการลดต้นทุนสามศูนย์ลดเก็บเกี่ยวไอ้นาข้าวไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังพวกนี้ต้องใช้รถรถหนึ่งคันทำงานหนึ่งชั่วโมงทดแทนแรงงานคนได้สามร้อยคน ซึ่งจากนี้ไปเราจะหาแรงงานลำบากเพราะอะไร คนมันมีลูกน้อยอัตราการเกิดน้อยการตายสี่เนี่ยที่เป็นหมัดเด็ดกับนิคมเลยซึ่งประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนเลยตั้งแต่ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี่คืออะไร ใบส่งออกเท่ากับว่า เกษตรกรที่อยู่ในนิคมนี้จะเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้ขาย โรงสีโรงแป้งมันโรงงานน้ำตาล โรงงานปุ๋ย ชิปปิ้งคุณว่ากล้าหือกล้าอือกับเกษตรกรไหมเพราะเกษตรกรเป็นคนบงการเกมนิคมอุตสาหกรรมก็จะเกิดขึ้นนะก็คืออะไรเมื่อคุณสร้างรถไฟอันนี้เท่ากับคุณเนี่ยร่วมมือกับทางจีนเต็มตัว คุณว่าจีนให้ย้ายฐานการผลิตมาไหมแล้วในนิคมอุตสาหกรรมนี้ผมจะมีอะไรด้วยหรือเปล่าผมจะ ให้รัฐบาลเนี่ยคิดวางแผนแล้วว่าจะต้องตั้งโรงงานแปรรูปสินค้าเกษตรเราด้วยในนิคมอุตสาหกรรมเพื่ออะไรเพิ่มมูลค่า นะครับ แล้วโครงการนี้เนี่ย ผมจะทำคือรัฐบาลจีนกับรัฐบาลไทยร่วมมือกันสอง แบ่งปันของผลกำไรไม่ใช่สัมปทาน สามไม่มีใต้โต๊ะเด็ดขาด ประกาศไว้หน้าที่นี้เลยใครเยี่ยมาเอาใต้โต๊ะโดนถีบแล้วผมจะเซ็น เอ็ม โอ ยู สร้างทางรถไฟนี้ภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่ถ้าพรรคเศรษฐกิจได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพอเซ็น เอ็ม โอ ยู นี่ผมจะมี เอ็ม โอ ยู พ่วงอีกสองใบหนึ่ง เอ็ม โอ ยู รัฐบาลไทยจีนในเรื่องการท่องเที่ยว สองความร่วมมือรัฐบาลไทยจีนในเรื่องการซื้อขายสินค้าเกษตรซึ่งผมจะซื้อสายซื้อเกษตรล่วงหน้า เราจะได้วางแผนในนิคมเกษตรเรา โครงการที่สอง โอเชียนลิงก์เชื่อมมหาสมุทรอินเดียผ่านทะเลอันดามันผ่านจังหวัดระนองชุมพรออกอ่าวไทยเข้าไปพมุทรแปซิฟิกก็คือเชื่อมสองฝั่งทะเลโอเชียนลิงก์ปัญหาของเราเนี่ยที่เราเคยจะสร้างคลองไทยคลองกะอะไรที่ว่าเราพูดเนี่ยสมัยก่อนมันทำไม่ได้เพราะหนึ่งเทคโนโลยีไม่ถึง สองเนี่ย มันมีประเทศที่ไม่อยากให้เราสร้างสามเนี่ย งบประมาณเนี่ยเราไม่มี ไม่พอ เพราะอะไรชายฝั่งทะเลอันดามันกับอ่าวไทยเนี่ย ความสูงของระดับน้ำทะเลมันต่างกันประมาณห้าสิบเซน ถึงสองเมตรแล้วแต่ภูมิประเทศ สองเนี่ยบางที่เนี่ยมันขุดไม่ได้เพราะว่ามันมันมันเป็นหินแต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้เราเห็นคลองปานามาเฟสสองเห็นไหม ตรงไหนขุดได้ขุดตรงไหนขุดได้เป็นคลองลอยคุณเห็นว่าผมก็จะทำเหมือนรถไฟก็คือหนึ่งรัฐบาลจีนกับรัฐบาลไทยร่วมกัน สองเป็นการแบ่งปันผลกำไรสามไม่มีเงินใต้โต๊ะ แล้วก็ใช้แบบคลองปานามาเฟสสองเพราะฉะนั้น เอ็ม โอ ยู ก็จะเกิดขึ้นอีกฉบับหนึ่งก็คือสร้างรถไฟด้วยแล้วก็สร้างโอเชียนลิงก์ด้วยก็คือสำรวจความเป็นไปได้พูดกันเรื่องการแบ่งปันผลกำไรการถือหุ้นการลงทุนถ้าเป็นออกมาภายในหนึ่งปี จะเซ็นสัญญาก่อสร้างสำหรับโอเชียนลิงก์เนี่ยชายฝั่งทะเลอันดามันชายฝั่งทะเลอ่าวไทยซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สามแสนไร่ คุณคิดว่าพัฒนาพื้นที่ได้เยอะไหมก็จะมีทั้งอะไรท่าเรือที่ไว้เอาสินค้าขึ้นเอาสินค้าลงซึ่งเราจะทำทั้งสองข้างเลยคุณจะลงสินค้าสินค้าที่ฝั่งอันดามันหรือจะคุณจะขึ้นลงสินค้าที่ฝั่งอ่าวไทยได้เพราะเรามีถนนรับอยู่แล้วสองโครงการนี้คุณว่าเป็นโครงการระดับภูมิภาคหรือระดับโลก เป็นโครงการระดับโลกนะของโลจิสติกนะของการขนส่งเลยนะ ทั้งทางรางทางเรือถูกไหมฮะแล้วคุณคิดว่าตอนก่อสร้างจะมีการจ้างงาน เท่าไหร่ ช่างเหล็กช่างหินช่างปูนช่างทรายวิศวะเมื่อมีการจ้างงานแล้วมีการซื้อวัสดุสิ่งอุปกรณ์ในประเทศเยอะไหมอิฐหินปูนทรายเหล็ก และเมื่อสร้างเสร็จแล้วเอาคุณมีทั้งนิคมเกษตรนิคมอุตสาหกรรมคุณมีทั้งคลังน้ำมัน นะท่าเรือทั้งสองฝั่งอ่าวไทยอันดามันคุณว่ามีการจ้างงานอีกกี่ล้านตำแหน่ง แล้วเขาบอกว่าถ้าสองโครงการนี้ทำทำสำเร็จนะประเทศไทยเนี่ยรายได้ต่อหัวจะขึ้นมาสามเท่า จี ดี พี เราจะโตสามเท่าแล้วเรากินยาวเลยนะแล้วถ้าคุณเป็นหุ้นส่วนเขาแบบนี้ได้ส่วนนี้จีนเขาจะปล่อยคุณเจงมา ไอ้จีนทงจีนเทาเนี่ยรับรองเรียบเพราะอะไร ข้อสามข้อสี่ผมเนี่ยเมื่อคุณจะทำโครงการขนาดนี้ทำให้นักเที่ยวนักเที่ยวเขาเชื่อมั่นนักลงทุนเขาเชื่อมั่น คุณต้องใช้กฎหมายคุ้มครองเขาได้ ผมก็จะแก้กฎหมายคือการฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือคอร์รัปชันข้าราชการที่ผิดมาตราหนึ่งเจ็ดประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับโทษประหารโทษขังไม่มีการลดโทษแต่ให้อุทธรณ์หนึ่งปีกันแพะ ถ้าในหนึ่งปีหลังศาลฎีกาตัดสินคุณไม่สามารถที่จะ เอาหลักฐานมาหักล้างได้คุณก็ต้อง รับโทษตามที่ศาลท่านตัดสิน นอกจากกฎหมายแรงแล้วผมจะปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำต้นน้ำคือตำรวจปลายน้ำเนี่ยคือกรมราชทัณฑ์นะเพราะฉะนั้นกฎหมายแรงผู้บังคับใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายได้คุณว่านักลงทุนนักท่องเที่ยวเขาจะกลับมาเมืองไทยไหม คราวนี้ไอ้จีนทงจีนเทามึงตายเรียกมาทำความผิดที่เนี่ย มึงไม่ต้องกลัวส่งกลับเมืองจีนกูประหารมึงที่เมืองไทยนี่คือนโยบายสี่ข้อของพรรคเศรษฐกิจ แต่เรื่องอื่นผมก็ต้องทำคู่กันไปนะแต่นี่เป็นนโยบายหลักที่ผมจะฟื้นฟูประเทศรอบนี้เพราะอะไรแก้ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจแก้ทั้งวิกฤตการคอร์รัปชันที่มันเป็นไปทั้งประเทศแล้วตอนนี้แล้วกลายเป็นเขาเรียกว่าประเพณีไปแล้ว เหมือนกับลอยกระทงแล้วตอนนี้ไอ้การคอร์รัปชันเนี่ย
ไหนเคยบอกว่าพรรคนี้ไม่พูดเรื่องเศรษฐกิจจริงๆคิดครบถูกไหมครับ
อ้าวก็คุณเห็นไหมล่ะไม่ไอ้คนตีก็ตีไปเหอะผมไม่ได้ว่าหรอกนี่ผมถ้าคุณออกไปขยายเพิ่งออกไปขยายหลายช่องแล้ว ผมถามแล้วคุณไปเปรียบเทียบว่ามีพรรคไหนที่คิดหาเงินแบบผมแล้วพรรคผมไม่มีนโยบายแจกเงินเลยคุณเห็นป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจคุณดีเนี่ยคุณสามารถเพิ่มสวัสดิการได้อยู่แล้วแต่วันนี้ถ้าคุณไปแจกตอนนี้ก็คือเงินกู้ที่มาแจกมันก็ยิ่งทำร้ายประเทศไทยซ้ำไปเรื่อยๆหนี้สาธารณะคุณโตขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมฮะอ่ะคุณแจก สองพัน สี่พัน อยู่ได้กี่วันแต่ของผมเนี่ยถ้าทำตามนี้เนี่ยคุณอยู่ได้มีแต่โตขึ้นตลอดชีวิตถูกไหมครับ
พลเอกรังษีวางเป้าหมายของตัวพลเอกรังษีแล้วก็พรรคเศรษฐกิจในการเลือกตั้งรอบนี้ยังไงบ้าง
คือรอบนี้ผมมาในที่ผมบอกผมมาเล่นการเมืองเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตคอร์รัปชันวิกฤตความมั่นคงเราเนี่ยจะต้องได้เป็นรัฐบาลที่ได้เสียงข้างมาก นั้นคุณทำอะไรไม่ได้หรอกคุณเห็นแบบพรรคร่วมคุณทำอะไรได้มันก็เละตุ้มเป๊ะอยู่แบบนี้ เพราะนั้นวันนี้ถ้าประชาชนเห็นว่ามันมีวิกฤตสามข้อจริงๆอย่างที่ผมพูดแล้วดูนโยบายของผมแล้วทั้งสี่ข้อมันแก้วิกฤตได้จริงๆคุณก็กาพรรคเศรษฐกิจแลนสไลด์ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะผมพูดขนาดนี้ถ้าผมได้แลนสไลด์ผมเป็นรัฐบาลถ้าผมไม่ทำคุณว่าผมอยู่ได้ไหมผมก็ต้องโดนไล่เหมือนหมาอยู่ดี ก็มีแค่นั้นแหละง่ายๆ
สมมติรอบนี้คะแนนเสียงพรรคอาจจะได้ไม่ถึงที่พลเอกรังษีไปเป็นสส จะยังเล่นการเมืองต่อไหม
ผมดูว่าถ้าประชาชนเลือกผมเสียงของเสียงผมเลิก เพราะแสดงว่าที่ผมทำมาหมด ล้มเหลวถือว่าประชาชนไม่เลือกก็ถือว่าคุณ ล้มเหลวมีแค่นั้นอ่ะง่ายๆผมไม่มีอะไรแก้ตัว และผมที่ผมบอกอ่ะผมไม่ใช่แบบว่าอยากจะมาเล่นการเมือง ยี่สิบสามสิบ ปีผมไม่ทำหรอกแล้วถ้าผม แก้วิกฤตนี้ได้นะบอกให้ผมหยุดอ่ะถ้าสมัยเดียวไม่สำเร็จต้องต่อสมัยหนึ่งก็ต้องต่อ ผลักดันให้สำเร็จให้ได้ไอ้สี่ข้อเนี้ย แล้วเมื่อเสร็จแล้วรับรองผมลุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่มานั่งหรอก คุณนั่นเล่นการเมืองสนุกเหรอมันด่าพ่อด่าแม่เรา พูดจาโกหกด่าแบบไม่มีข้อมูล ไอ โอ มันก็ด่าไปเรื่อยไอ้พวก ไอ โอ สามร้อยบาท
การเลือกตั้งครั้งนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกับการประชามติแก้รัฐธรรมนูญจุดยืนของพลเอกรังษีหรือพรรคเศรษฐกิจ
ผมไม่แก้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญผมเห็นมาแล้ว ฉีกทิ้งร่างใหม่ฉีกทิ้งร่างใหม่ แก้เมื่อกี้ผมไม่เห็นมันดีอะไรขึ้นอ่ะมันอยู่ที่คนใช้ถ้าคนใช้ถ้าเราจะเป็นศรีธนญชัยนะคุณที่เขียนไงมันก็มีทางรอดของมัน เพราะนั้นคุณตรงไปตรงมาดีที่สุดแต่กฎหมายเนี่ยผมต้องแก้ตามนโยบายผมนะที่บอก ไอ้โทษประหารชีวิตเนี่ยคุณต้องแก้กฎหมายแต่ผมไม่แก้แก้รัฐธรรมนูญ